นิมนต์สามเณรพัชพลโพสี เณรเบรฟขึ้นมาบนธรรมาสน์ครับ เณรเบรฟเริ่มได้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้จักได้แสดงธรรมในอัตตจินตนกถาว่าด้วยความในใจของตน เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล บุญญาราศีในกาลต่อไป เห็นประโยชน์อะไรทำไมจึงบวช มาบวชเพราะจะได้ฝึก ความอดทน ความมีวินัย และเข้าใจถึงรสพระธรรม บวชมาได้ฝึกอะไรบ้าง ได้ฝึก การทำงานการเป็นกลุ่ม ฝึกความอดทน ฝึกวินัย ประทับใจอะไรในช่วงบวชบ้าง ประทับใจในกิจกรรม และอาหาร ทัศนศึกษาและอื่นๆ อยากมอบบุญครั้งนี้ที่บวชให้ใครบ้าง อยากจะมอบให้ครอบครัวและคนสำคัญ เช่น พ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่า ตายาย เป็นต้น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ